คนธาตุไฟตามรูปประพันธ์สันฐานครับ จะเป็นคนที่ไม่อ้วนครับ สมองเนี่ยนะครับ บางทีขาดน้ำง่าย เพราะฉะนั้นเขาจะปวดหัวเรื้อรังครับ
ฉันรู้ว่าเธอต้องการสิ่งใดพร้อมจะให้สิ่งดีกับเธอ อาจไม่สวย ไม่เลิศ
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะคุยกันว่าด้วยเรื่องของคนธาตุไฟครับ คนธาตุไฟตามรูปประพันธ์สันฐานครับ จะเป็นคนที่ไม่อ้วนครับ เป็นคนที่ผอมเพรียวนะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือ เขาจะเป็นคนที่มีผิวสีเข้มกว่าเฉลี่ยนะครับ บางคนคล้ำหรือบางคนสีผิวเป็นสีดำไปเลยก็มี แล้วจะเป็นคนที่ร่างกายเนี่ยอุณหภูมิสูงกว่าคนปกติ สูงกว่าเฉลี่ยทั่วๆไปสักหน่อยนึง มันก็เลยทำให้เขามีอาการเหล่านี้ครับที่ต้องระวัง อันดับแรกครับ สมองเนี่ยนะครับบางทีขาดน้ำง่าย เพราะฉะนั้นเขาจะปวดหัวเรื้อรังครับ อันดับที่สองครับบางทีเขาตาแห้งครับ อันดับที่สามบางทีคอแห้งแล้วก็เสียงแห้ง อันดับต่อไปครับ เป็นคนที่มีผิวแห้งนะครับ ต่อไปครับเลือดนะครับบางทีอาจจะข้นเกินไป เพราะว่าดื่มน้ำน้อยแล้วก็ตัวแห้งด้วยเหมือนกันนะครับ และมากไปกว่านั้นก็คืออาจจะท้องผูกได้ด้วยเหมือนกัน และที่ต้องระวังไม่แพ้กันอีกเรื่องหนึ่งก็คือคนธาตุไฟมักจะมีเรื่องของประสาทนะครับ อาจจะปลายประสาทอักเสบหรือว่ามีเป็นโรคประสาทเลยก็แล้วแต่ คนธาตุไฟเนี่ยมีลักษณะนิสัยคือเป็นคนคิดเร็ว พูดเร็ว ทำเร็วนะครับ แล้วก็ขี้ร้อน ดังนั้นเนี่ยจะต้องพยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเนี่ยนะครับช้ากว่า ขี้หนาวกว่า หรือว่าหนาวง่ายกว่านะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือจะต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ เพราะว่าตัวแห้งเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลเสียอย่างที่พูดมาตั้งแต่ต้นนั่นนะครับ แล้วก็จะต้องทานอาหารอย่างดีที่ค่อนข้างจะมีวินัย จริงๆแล้วคนธาตุไฟอ่ะปัญหาคือเขาเร็วๆ พอเอาเร็วเข้าว่าปุ๊บเขาก็ไม่คิดมากในเรื่องของการทานอาหารนะครับ เห็นอะไรที่แบบว่าอ่ะทานได้ง่ายอิ่มเร็วเขาก็ทานไป ซึ่งตรงนี้ครับมันจะทำให้เขาไม่ระวังอาหาร แล้วก็มีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลได้ง่ายมาก นอกจากนั้น ต้องระวังเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอและออกกำลังกายในลักษณะที่อยู่ในโซนสอง เพื่อให้ burn คอเลสเตอรอล ไม่ได้จำเป็นจะต้อง burn ไขมันอะไรมากมายนะครับ สุดท้ายจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอและอย่าเครียดเกินไป ถ้ารู้จักรูปพรรณสันฐานตัวเอง รู้จักข้อเสียหรือข้อพึงระวังทางสุขภาพของตัวเอง ก็ใส่ใจ เพื่อที่เราจะอายุยืนไปด้วยกัน สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ